บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบแปด ตรงกับวันที่ หกสิบ วันที่ หก วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้ากนกวรรณ วงศ์นาม ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สัมมันตาจักรวาเรสุอัตระคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราจันสาสุนันตุสังฆโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเขวิมาเนทีเประเถจคาเม ตรุวนคหะเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจันตภุมมาจายันตุเทวาชลัทธวิสเม ชละถะละวิสเมยขะทพะนะ ยักขะคันทัพพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโรยมะพันตา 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 บทสวดนมกาสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรนังอัญญัง พุทโธเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรนังอัญญัง ธัมโมเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรนังอัญญัง สังโฆเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถอาทิตาอาทิบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถหัตถายะสัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปจิตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัฏฐโขจตุนังสุทาวาสกายินังเอวะ สุทาส อัฏฐโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิ จะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติอัฏฐโขตาเทวตาเสยยาถาปินามะภรวาปุระโสสัมมันชิตังวาพาหังปัสสาเรยะปัสสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอัตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิตวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตถโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลักขันติปฏิตาติ อัตถโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลีกังอินทขีลังโอหัจจมามิชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสูสุนาคาติอัตถโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปาหายะมานุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติอัตถโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันเยปิเตภิกขเวอเหสุงอาติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยาถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยาถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิติยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกัง มเน มนสิกโรธาภาสิสมิติเอวัมพันเตติโข เตภิกขุภควโตปัญจสูสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสมิยัตถะภุมมาตชันติตาเยสิตาสิริคัพพลังปหินันตาสมาหิตาปุถุสิหวะลัลลีนาโลมหังสัพพิสัมพุโนโอทาตมนัสสสุทาวิปัสสนะมนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสารเนสารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะทัสนังอัปเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอัปเปเกนัตตมัทธขุงทิสาสัพพาพุตาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิติยิสมิคิลาหิอนุภุพโสสตสหัสสาวยขาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสหัสสหัสสาหิวมตายขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราสิสหัสสายขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเจโสรสสหัสสายขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสมิตาปัญจสตายขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง คุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปายิรุปาสติคุมพิโรราชคาหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมัญจทิสังราชาทัตตลัตโถภาษาสติคันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหัตปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสะสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัตพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัตพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสะสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัตพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนะวรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาอัตถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเทนทุวิปูจะวิภูโตสห จันทโนกามาเฉโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนสักขณโพนโรราชานโชนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชูภิโมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง อัฏฐคูสห อัฏฐคูนาสภานาคาเวสลาสหตัชกากัมพรสัตตลาอาคูปายคาสหยาติภิยามุนานัททัตตรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชหะหะสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธิจักขูเวหายสาเตมนะวนามัชฌปัตตาจิตลาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทารานาคาราชานมาสิสุปนโตเขมามกาสิพุทโธสัญญาหาหิวจาหิวหวยันตา นาคาสุปันนาสดานามกังสุพุทธังชิตาวชิรหะเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุติติจะปหาราโทนมุจีสหสจันจะภริพุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนัง พาหุพัทธมุปะคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโยเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวุณาเทวาโสโมจยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาวิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวทุจะเทวาสหลีจะอาสมาจตุเวยมาจันทโสปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยโสปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขันตานิปุรคิตวาอาคูมันทรวาหกาวสูนังวสาโวเสโถสโกปะคะปุเรทโททเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาวิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชลมัคขิสิขาริวะอาริทกาจะโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนจกา สุเรยารุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสมนุสุตตามาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาหะ อาทาคูหรโยเทวาย เยจะโลหิตวาสิโนปารัคคามหาปารัคคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทากะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหารคชามิสกาจยสัสสิโน อะทายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติชเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสฏฐโชตินามาจะอาสวา นิมารติโนอาคูอาทาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวานิโน นามานามันวเยนะอคันฉุงเยจันเยสทิสาสห ปาวุฒธาติมะขีรังโอคาตินนะมนาสวังทักเขโมคาตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุธัมมาปรมัตโตจะอุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภคสมิติงวนัง สหัสพัมมะโรกานังมหาพัมมาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถะอิสลาอาคูปันเจกะ วะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตชินเทเทเวสภมะเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะกันหะถะพันตถะลาเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมา โวมุจิตะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตละมหัจจะสลังกตวานาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวันติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกุลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมันปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชันสารัตนตยธรรมิกาเตชะ ประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพัมมาจะ สิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพัมมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนที ชัยยะชัยยะคัมภีรโสภีนาเคนทนาคีปูสะจภูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคากุรคันโทชัยยะชัยยะคัจฉคนนตุลงสุกรภุชงสีหพยคาทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุข ยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณณสิทธิรดี ชัยยะชัยยะสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสาตินสทาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะลักขเสสุรพุชาเตชา ชัยยะชัยยะพัมมะเมนทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจก ปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะ มเหสุโรหริน เทวา ชัยยะชัยยะมโหสุโรหริน ชัยยะชัยยะมโหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรัมมาสุรโขชัยยะชัยยะ นาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเววรุโนปิจะอัคคิวายโย จะปะชุนโหกุมารโรทตรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยราโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายามาลสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาภมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายามาลสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายามาลสะจัปปปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถา นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสัพพมคณามเหสิโนชายันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตะปะลังเกสีเสปทวิงปุคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปภาตังสหุทธิตังสุขโนสมุหุตโตจะสุยิฏฐังพัมมจาริสุปะทังคีนังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังคีนังปะทังคีนังปะมโนกัมมังปณิทิเต ปะทังคีนา ปะทังคีนานิ กัตวานะ ละภัตตัตเถ ปะทังคีเน เอ เต อัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุฬหา พุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสห สัพเพหิยาติภิ สุนันตุโหโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิกตา ทีฆายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานัง รักขันตุชินสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวสันตุวสังวสาวราหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปัทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยมตา สัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกเตเทเสปัญญาเปติปันทเปติ วิวรติวิภาชติอุตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติ อุปัทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกเตเทเสปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปัทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกเตเทเสปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตติ อิทมะโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวะขเมยะ นปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มายังมาไม่ถึง ยัตถตีตปฏินันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธานุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตัง ตังเวภเทกระโตติ สันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรม สังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตัพพัง อันเราพึงจะตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่ได้ไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน ความเกิดมีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตาย มะริงสุมะริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมะริสมิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสถาโหตุ สุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุ มาตาปิตุสุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุ สัพเพ อายาติกาสุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุ สัพเพอริยุ ปัจจายะสุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุ สัพเพนักขันตาสุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุ สัพเพสมตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรเตทวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัมปานาภูตาสุกิตาภวันตุเต ชลภูชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสชชาตาอาทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมะวรังปฏิจเต สัมเพปิทุกขสะกโรตุสังขยัง ถาตุจิลังสตังธัมโม ธัมมัทธาราจะปุคราสัพโคโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุ อัมเหระขันตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายสัตตานังสมิทธังเนตเมทานิง มาตาปิตาจะอัตระชัง นิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิพทุกขาพยัมปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะเมหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุ คันฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ